เลยนะคะผมก็สําหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนน้องๆน,นะคะโหลดเกมยันเดนเละนะคะคือเป็นคําถามที่ปอเนี่ยเจอทุกคลิปแล้วก็เจอค่อนข้างบ่อยเลยนะคะว่าพี่ปอคะเกมนี้เนี่ยมันโหลดยังไงคะพี่แล้ววันนี้เนี่ยปอก็จะมาสอนทุกคนเลยนะคะอันดับแรกเลยนะคะเข้าไปที่ Google มาจ๊ะแล้วก็พิมพ์ว่ายันเดนเละนะคะดาวน์โหลดแบบนี้นะคะเห็นไหมให้ทุกคนนะคะพิมพ์ตามปอเลยนะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้มาเลยนะคะเห็นไหมแล้วก็กด enter เลยครับผมปึ๊บแบบนี้นะคะพอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าน,นี้มาใช่ไหมคะต้อให้ทุกคนเนี่ยเลือกอันที่สองนะคะไม่ใช่อันแรกนะคะให้เลือกอันที่สองนะคะนี่เลยปึ๊บ เห็นไหมก็คืออันนี้เลยนะคะปึ๊บอ่ะพอเรามาอยู่หน้านี้แล้วใช่ไหมคะก็ให้เลือกคําว่าดาวโหลดนะคะก็คืออันนี้เลยค่ะปึ๊บพอเรากดเข้ามาแล้วใช่ไหมคะก็จะพบกับสาผมสีเขียวเนาะแล้วก็เลื่อนลงมาเลยค่ะนี่คําว่าดาวโหลด เอาไ้เอาไว้เอาไ,อาไให้เลือกดาวน์โหลดอันนี้นะคะก็คืออันแรกเนาะปุ๊บนี่พอเราคลิกไปแล้วใช่ไหมคะก็จะขึ้นด้านซ้ายล่างค่ะเห็นไหมก็คือเห็นไหมว่ามันกำลังดาวน์โหลดอยู่นะคะง่ายๆเลยครับผมอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะคะเอาละครับอันนี้คือเราก็โหลดมาจนเสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะคือป๊อกก็เอาไว้ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะคะแล้วก็ทําการนะคะกดแตกไฟล์เลยครับผมปุ๊บ แบบนี้นะคะแล้วก็รอนะคะรอจนเสร็จนะคะพอเราแตกไฟล์เสร็จแล้วใช่ไหมคะก็ให้ทุกคนนะคะกดไปที่โฟลเดอร์นี้เลยค่ะเห็นไหมอ่ะปึ๊บพอเราคลิกเข้ามาแล้วใช่ไหมคะก็มันจะมีไฟล์อันนี้ค่ะเห็นไหมแล้วไปคลิกที่รูปหัวใจตรงนี้เลยนะคะนี่เห็นไหมปึ๊บอ่ะดูนะว้าวนี่ทุกคนเสร็จแล้วค่ะก็คือ ง่ายอะ่ะคือแบบโคตรง่ายเลยค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะแล้วก็สามารถเข้ามาเล่นได้ปกติเลยนะคะเห็นไหมมามาแล้วมาแล้วแล้วปอกก็จะมาสอนปรับภาพนะคะให้กด enter นะคะปึ๊บแล้วก็ไปที่รูปฟเฟืองนะคะแล้วก็กด e เนาะปึ๊บแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเลือกอันแรกนะคะปึ๊บ อ่มอันที่เป็นออนเนี่ยปรับเป็นออฟให้หมดเลยค่ะปึ๊บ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 อ่าก็คือภาพในเกมเนี่ยมันจะมีความคมชัดมากขึ้นนะคะนี่เห็นไหมอ่าดูดิเห็นปะคือภาพมันสวยมากๆเลยนะคะพอเราตั้งค่าภาพเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็ไปค่าเลยค่ะทุกคน แล้วก็เล่นได้ปกติเลยครับผมและนี่แหละค่ะคือการสอนหลดเกมเย็นเรนเละนะคะก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ได้กับทุกคนนะคะก็ฝากด้วยนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแ,กแชร์ให้ปอนด